เอาเลยครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะผมเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะผมซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก้าจะมารีวิวผมท่าทางใหม่นะผมที่ว่ามันแถมมาการเติมเพชรสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะผมแล้วก็กล่องสุ่มเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนั่นเองนะผมมาดูดีว่าเราจะเกลือหรือเปล่าถ้าเปิดทั้งหมดเลยนะครับผมอันดับแรกเรามาดูท่าเต้นกันก่อนนะครับผมก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับอ่ะนี่แหละผมมันก็คือท่าเต้นชัยชนะของเรานั่นเองนะครับผมนี่เติมสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรได้ไปเลยฟรีๆนะครับผมแถมยังได้เพชรไปใช้เงินอ่าไปใช้อีกในเกมนะครับผมนี่มันคล้ายๆแบบเติมลมลูกโป่งขึ้นมาแล้วก็ตุ้มเข้ามาแล้วก็เป็นชัยชนะโบยาของเรานั่นเองนะครับเอาละครับตอนนี้พี่ก้าก็ได้เติมเงินมาครบแล้วนะผมสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับผมนะโอเคกดรับมาเลยครับนี่โคตรเท่โคตรจ้าบผมทุกคนอ่ะพี่ก้าจะสวมใส่ท่าใหม่เข้าไปผมแล้วเราจะเล่นพวก เอ็กซ์ เอ็ม แปด กระโดดยิงนะผมแปลว่าเต้นโชว์เต้นโชว์อะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวก็นะเรามาดูกล่องกันก่อนนะผมกล่องที่ว่าพี่ก้าบอกนะผมนี่มันอยู่หน้าตามเพื่อนกลับมานะผมและพี่ก้าก็ได้กล่องครบครบหมดแล้วนะว่าเราจะได้กี่กล่องทั้งหมดเลยนะครับรับมาก่อนครับ รับมารับมารับมา โอเคเราเข้ามาอยู่ที่หน้าคลังแล้วนะผมก็จะได้ทั้งหมดนะผมสิบห้ากล่องนั่นเองนะครับผมทุกคนเพื่อนที่ว่าแบบเติมให้เราก็จะได้ไปห้ากล่องนะครับผมซึ่งเราจะได้สิบห้ากล่องนะครับผมซึ่งมันต่างกันแต่เราต้องเติมให้ครบเจ็ดคนนะครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่ก้าจะลองเปิดว่าทีละหนึ่งกล่องก่อน เกลือเกลือขอแบบว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรออกเถอะครับจีขอสักคลิปเถอะขอสักคลิปเถอะ ขอสักคลิปตัวที่มันจะขิงเนี่ย ขอสักคลิปเถอะ <coughs> สูตรนะผมกดที่ห้าหนึ่ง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 กดให้หมดก่อน อ่าแล้วอย่าไปจิ้มที่เพชรมันนะผมรับรองออกชัวร์สูตรนี้นะผมฮะท่องนะโมในใจนะโมนะโมพุทโธต้นกล้าหนึ่ง สองสาม มามาชัวร์ อ้าว <coughs> โอเคมานะเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมนะเราจะไปโฟกัสที่กล่องเลยผมเรามาดูท่าใหม่ของเรากันดีกว่านะครับผมนี่เลยตืดตืดเติมลมฟืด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 โอ้ยเต็ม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 วิกตูมนะครับผมเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วฮ่าเดี๋ยวขอเต้นแอคชั่นหน่อยละกันผมทุกคนนี่เลย เฮ้ย เฮ้ยไอ้น้องมีหรือเปล่าไอ้น้องมีระเบิดไอ้น้องวิ่งวิ่งไม่ไม่มีใครสนใจกูเลย ขอปักธงก่อนแล้วกันเพื่อแอคหน่อยจะได้เข้ามาลุมล้อมพี่ อุ้ยเอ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 ้ยโชว์โชว์ต้องโชว์แล้วต้องโชว์แล้วโชว์แล้วนี่โชว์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 อ่ามันเริ่มสนใจผมขึ้นมาแล้วครับผมทุกคนครับพวกเองนี่มันต้องมีปักธงเนาะแต่จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะผมไอ้ท่าทางของเรานะผมมันจะขึ้นมาแค่ประมาณไหล่นะครับผมทุกคนก็แจมอยู่อ่ะขึ้นมาประมาณไหล่เนี่ยนะ เนี่ยแค่นี้เองตึ๊บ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 งั้นเราต้องได้แชมป์มาเกมเนี้ยผมทุกคนเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าครับผมเพื่อนๆ ชวบกระโดดลงมาแล้วผมเราจะมุ่งหน้าไปที่หีบเหลืองของผมนะครับผมเพราะว่าต้นกล้าจะชอบไปที่หีบเหลืองมากๆผมทุกคนครับไม่รู้เหมือนกันนะชอบหาโทเค็นตรงเนี้ย บันไลและหีบไม่มีผมทุกคนครับสวยและตูคนลงมาเป็นกองงั้นขอลงบ้านเขียวก่อนละกันนะครับผมทุกคนนะสวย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 นึกว่าจะมีหีบ ฟึบยิงได้แล้วก็ต้องเต้นโชว์ครับผมทุกคน อ่ามีปืนอัก แจมอยู่เฮ้ยแล้วทำไมเองเก็บของให้พี่เองอะเนี่ยไอ้น้องพี่เล่นเป็นไม่ต้องสอน เฮ้ยยะตายแบบนี้ตายผมทุกคนครับโดนสอนเล่นเลยฮะ นี่นี่นี่นั่งอยู่ผมไก่ครับขอโทษครับไก่ เอาเอาเฮ้ยโอ้โหกระโดดให้กูเองด้วยเฮ้ย เอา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 มั่วหมดทีนี้เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไปมึงเล่นเองเลยเปล่า เล่นเองเลยเถอะถ้าขนาดนี้เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนี้ผมเปิดน้องๆดูนะครับผมปิดหมดแล้วเก็บของอัตโนมัติทำไมมันยังขึ้นเองวะเนี่ย ไม่ต้องขึ้นได้ตัวได้ไหม อ่ะปิดกดปิดรอบนึงอ่ะ อ่ะอย่านะอย่าเก็บของอย่าทะลึ่งนะนะเดี๋ยวพี่เก็บเองพี่ขอเล่นเองไอ้หนุ่ม อ่าหายแล้ว เขาเรียกว่าอาการหลอนนะครับผมนะสงสัยนอนน้อยนะครับผม ยังไม่ได้เต้นโชว์ตัวนี้เมื่อกี้เลยมัวแต่หลอนกับไอ้นี่อยู่ระบบอยู่ฮะ สามสิบห้าคนครับผม เดินโคตรโล่งเลยกูเนี่ยแต่คนที่เราฆ่าได้เมื่อกี้เขาหนีออกไปแล้วนะครับผมไม่ได้ดูผมนะครับก็เลยแบบไม่ต้องเต้นแล้วเต้นไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรผมทุกคนเฮ้ยแถวนี้มีคนลงว่ะ หน้าอยู่ด้านในเลยฮะอยู่ด้านในอุ๊ยมีคาคอยซะด้วยไอ้น้อง ของโปรดผมเลยผมทุกคนครับคาคอยเนี่ยเอ๊ะแล้วมีคนไหมนะ มันเงียบอุ๊ยนั่นไงมีคนเจอแล้วฮะมีคนเจอแล้วฮะ โอ้ยมีโคโน่วะนะมีโคโน่มันจะซัดผมมันจะซัดผมฮ่าฮ่าฮ่ามีวันกันบ้างในงานเนี้ยมีวันกันบ้างในงานเนี้ยไอ้น้อง ฟึบอ้าวรอด มันไม่ยิงหัวผมจังหวะผมไหนลงเขามาครับเมื่อกี้ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอากันจริงเหรอวะสายบนอย่ามานะเว้ยกังวลอย่างเดียวฮะ อ้าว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  อ้าวอ้าวหนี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 เลยจังหวะนี้หนีเลยครับโดนคาคอยไปกล้าเข้าไปครับสุดอะผมบอกเลยว่าสุดครับ เต้นเต้นเต้นตืดตืดลืดตืดลืดตืดตืดตืดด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 ืด เอ้ยไอ้น้องมองมองท่าเต้นพี่น้องมองท่าเต้นพี่ ตืดตืดดืดตืดดืดดืดดืดตุ้ม ตุ้มกวนตีนนักกวนตีนนักนะ ยังยังไม่ออกมาอีกเฮ้ยมันไม่มาจริงหรอวะ มันหลอกไปชาร์จมันผมทุกคนครับเออไอ้นี่แปลกเว้ย เอ้ยกระโดดยิงเว้ยงงเจอช็อตเมื่อกี้งงเลยงงเลยไอ้กูงงเหมือนกันกูยิงติดได้ไงวะก็ผมบอกแล้วว่าคาคอยมันโกงไม่มีใครเชื่อผมโธ่จับหน่อยละกันคลิปเนี้ยงั้นน่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนแรกว่าจะไม่เล่นสไนหรอกแต่ก็คือแบบเห็นมันเล้าใจดีอะเนาะ พอมันเล้าใจอะยิงง่ายอะคาคอยเล่นในมือถือก็โกงนะมาลองจับดู ผมเห็นตอนนี้เนี่ยมีดราม่ากันเยอะนะผมเรื่องไอ้พวกเล่นในคอมแล้วใช้ Barrett นึกออกไหมดีนะเนี่ยเราไม่ได้ใช้ Barrett เราใช้แค่คาดังนั้นเราก็ไม่โดนดราม่านะครับผมรอดไปนะฮะ หา เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไม่เจอเลยครับผมว่าจะเล่น เอ็กซ์ เอ็ม แปด โชว์น้องๆสักหน่อยนะผมงั้นไม่ต้องหรอกไม่เป็นไรปืนนี้แหละเฟี้ยวละเฟี้ยวฟ้าวละยี่สิบสามนัดเหลือๆยังไงก็พอผมทุกคน ยี่สิบเอ็ดคนเขายังดูอยู่เลยเราโชว์ซัดได้เดี๋ยวละกันผมทุกคนครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเติมลมเติมลมเออตุ้ม บุ้ง คุณเริ่มปัญญาอ่อนแล้วจริงผมว่าผมเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วฮะไปหมดแล้วสมองผมเนี่ย หุ้ยข้างล่างคุณฮะ เน่เต้นโยไปหนึ่งทีผมทุกคนครับตึ๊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 บตุ้มฮะแอคหน่อยละกันแม่งคาคอยดอกละร้อยเจ็ดสิบอะไม่แรงได้ไงผมทุกคนคิดดูคนดูตั้งห้าคนนะครับผมแสดงว่าเขาเนี่ยคิวมาเยอะเนี่ยคนนี้เนี่ยขอกระสุนสไนสักหน่อยละกันนะเพื่อนนะในศพนายพอจะมีป่ะ อุ๊ยได้จุดเก็บเสียงมาก็ถือโอเคอยู่อ่าอ่าไอวออุ๊ยมีมีนะมีนะแต่ไม่มีกระสุนปืนแบบนี้ก็ไม่เอานะ มี Barrett นะแต่ไม่มีกระสุนปืนนะคนนี้เนี่ยสงสัยซื้อมาจากตู้แน่นอนนะครับทรงนี้ แหมหมดแล้วเฮ้ย มีคนมีคนบนเขามีคนโอ้ยโอผมยิงช้าไปหน่อยเมื่อกี้ครับควรจะตายนะดอกเมื่อกี้ มีคนขับรถอยู่ครับโอ้โหตายแต่กล้าเอ้ย เฮ้ยมีคนฮะ มีคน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มสองตัวนี้คือเขามาเป็นคู่หูครับผมนะเอาซะแล้วเล่นกูแล้วพวกมึงมาดูโอหรือไงเนี่ยเอาแล้ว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 แปลงร่างเป็นลิงผมทุกคนครับลิงเหรอลิงจ๊อกจ๊อกเหรอ อ้าวอ้าวอ้าว มาดิมาดิ มาดิลิงวิ่งดิลิงวิ่งดิจังหวะเนี้ยลิงวิ่งดิครับฮ่าตัวกับพี่หน่อยเจอกับพี่หน่อย มาเปล่า คิดจะโกงเหรอวะคิดจะโกงเหรอ ฮะยิงไปสิยิงมาสิอ่าพี่ประดักวงเองแทนไอ้หนู ยิงพี่เหรอ ยิงพี่ยิงพี่เหรอ ยิงพี่เหรอคิดให้ดีนะจะเข้าวงยังไงอ่ะคิดให้ดีนะ รอดูเพื่อนเองตายรอรอดูเพื่อนเองตายซะฮะรอรอดูเลยเป็นไงเพื่อนเองก็ตายแน่นอนไม่รอดหรอก กระสุนปืนเราเนี่ยจะหมดแล้วฮะเจ้าอะไรไปยิงเขาต่อถามหน่อยเถอะคาตานะไล่หัวอย่างเดียวครับผมทุกคนแชมป์ค่อยว่ากันอีกที เฮ้ยมีคนดูเราอยู่เรายิงได้เมื่อกี้ขอเต้นโชว์หน่อยครับผมโชว์ท่าหน่อยค่อยวิ่งเข้าวงครับ ฟึบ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 ตู้บูม เฮ้ยหีบไม่ได้เปิดครับเผื่อมีกระสุน sniper ครับขอดูสักหน่อยโอ้โห เหรียญกูเอามาทำอะไรสิบหกอันซื้ออะไรไม่ได้เลยผมทุกคน ไปข้างหน้ามีคนครับมีคนนี้อยู่ครับปังปังอุ้ย มึงก็ดูถือว่าดวงดีเนาะดวงดีเนาะ ดวงดีเนาะโอ้โหกระทะสองเม็ดเป็นไปได้หมดนะ นี่นี่อย่าอย่ามา last shot พี่อย่ามา last shot พี่ขอร้องขอร้อง อย่า last shot พี่ขอร้องเถอะ เสียงวุดวุด มีคนชิดกำแพงอยู่ อุ้ยนั่นว่าแล้วมีคนชิดกำแพงอยู่ <coughs> เหยียบเรื่องนี้ไว้นะเรื่องที่ผมโดนยิงหัวแตกอย่าไปบอกใครเขาแม่งเอ้ยอดโชว์ท่าเลยกู <coughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเบื่อแล้วการได้แชมป์อ่ะผมอยากให้น้องๆเขาได้แชมป์มากผมมันมันการเสียสละผมรู้อยู่แล้วเออ โอเคก็จบที่หก kill สองพันหกร้อยเก้าสิบ damage นะครับผมเพื่อนๆก็สำหรับในส่วนของท่าใหม่ของเรานะผมเพื่อกล้ามองว่ามันก็คุ้มอยู่นะเพราะว่าเหมือนแบบน้องๆคนไหนแบบว่าที่แบบกำลังจะเติมเงินอยู่แล้วเนอะไม่มีกำลังคิดความคิดว่าจะเติมเราเติมตอนนี้ปุ๊บเราได้ท่ามาฟรีๆนะผมในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรผมมองว่ายังก็คุ้มและสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเติมถึงอยู่แล้วนะครับผมแล้วเรามาเติมแค่ช่วงเนี้ยเพราะว่าช่วงนี้มันจะมีระยะเวลาอยู่นะผมรู้สึกว่าจะมีแค่สามวันนะครับผมทุกคนครับแล้วก็อย่าลืมผมในส่วนของกล่องเพชรน้องๆสามารถเข้ามาเล่นกิจกรรมนี้กันได้ทุกคนเลยนะครับผมเพื่อนๆใครที่ไม่ได้เล่นนานๆก็แค่ login มาแล้วก็ใส่ ยู ไอ ดี ของเพื่อนคุณได้รับห้ากล่องไปลุ้นฟรีๆเลยนะครับวันนี้พี่ก้าวต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ